สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ได้รับภารกิจมาที่แปดริ้วนะคะ หลังจากพักเบรกก่อนนะคะ เราก็เลยมาร้านคาเฟ่ซึ่งอยู่ไม่ไกล ดูบรรยากาศน่ารักไหมเอ่ย เราเดินอ้อมก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน แต่เราอยากจะเก็บบรรยากาศด้านนอกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะคะ <sighs> location เขาจัดได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน บรรยากาศด้านข้างๆ ทำเป็นแบบที่นั่งมีกอไผ่เหมือนร้านญี่ปุ่นเลย เราก็เคยมาถ่ายรูปหลายครั้งแล้วเหมือนกัน มุมด้านนอกนะคะ ก็ขออนุญาตหมุนติดนิสัยทำอะไรเร็ว ต้องช้าๆ เพื่อจะให้พี่ๆได้ดื่มด่ำบรรยากาศนะ นี่เราก็เดินอ้อมก่อน เดินอ้อมไปเรื่อยๆ นี่ด้านใน เดี๋ยวเข้าไปดีกว่า ร้อนละ ประตูเปิดอัตโนมัติ ขอน้ำส้มค่ะ น้ำส้มขวดน้ำส้ม
อะไรนะคะ น้ำส้มเท่าไหร่คะ
ขวดหนึ่ง
ขวดหนึ่งนะคะ
ใส่นะใส่แก้วเลยค่ะ
น้ำอ่าน้ำส้มใส่แก้วเลยนะคะ
ค่ะ
สี่สิบบาท
ขอโทษค่ะ เอ้เราสั่งน้ำส้ม มีเค้กด้วย เดี๋ยวจะกินนั่งดื่มด่ำบรรยากาศด้านนอกดีกว่านะคะทุกคน ไม่ไหวร้อน ค่ะ ฝั่งนู้นก็มีที่นั่งด้วย